โอ้ โธ่ โธ่ยังนี่ คักแน่โลนี่
เรียบร้อย
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยยินจ้อยๆ ถอดเสื้ออาบก่อนว่าเลยกัน ไหวนี่ฮ้อน2-3มื้อเลย
เฮาก็อีก 3 มื้อ 4มื้อนี่ก็ไปเลยก็เลยตัดสินใจว่าโอ๊ยจั่งใดก็ไปแล้วว่ะ
เสียมือบ่สิไปนำเขานี่ก็ได้ ไปเฮ็ดบักพริกนำเขานะใกล้ๆนี่
โดย เอา โอ้ โอ้โอ้โอ้ พอได้ประธานเลย มากับประธานมื้อนี้พี่น้องเอ้ยใครแน่ ประธานเพิ่นดูแลเนาะ บ่แม่นดูแลจังไดดูแลอัน นอนเบิ่ง <laughs> ลูกน้องขับรถเนาะ
โอ้ยได้สนุก้
โอ อย่างนี้นี่เนาะ
เออขุดหอยค้นหอยบ่
คือเห็นจังซี่ก็ตอนสมัยยังเด็กยังน้อยพี่น้องเอ้ย
ยินแต่เกิบที่บ่
โอ้ เพิ่นหากระปูบ่หรือว่าหาหยังอันนี้เนาะ
โดย
หาหอยโอ้พี่น้องเอ้ยหอยจูบได้นี่เนาะเอาพี่น้องเอ้ยเนาะก่อนอื่นก็ ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสู่คนเด้อพี่น้องเนาะพบเจอกับบ่าวเสียงพี่น้องเนาะ ค่อยค่ำลงแรงแล้วพี่น้องเอ้ย
แดดช่องตาแน่นอนนึง
เนาะ มาแต่เมืองเซโปนพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยถือว่ารอบนี้เขาขึ้นไปนี่4คืน
โดย
5มื้อพี่น้องเอ้ย เนาะ ลุยน้ำกันเข้าป่าเข้าลงพี่น้องเอ้ยม่วนกุ๊บเนาะกระตนกระโตนี่ กินนี่อยากหอมๆแน่จักหน่อย เนาะเสื้อผ้าหน้าแพพี่น้องเอ้ย พอดีกำลังจะเดินทางลงไป หาทางอีหล่าน้องตองเนาะบ่เสียงกับพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางห้องน้ำห้องในเพิ่นกะทางผู้ใหญ่ใจบุญจะสดช่วย เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะมีแต่ว่าคลิปนี้บ่เสียงลงไปจะ ทำเป็นคลิปให้ทางครอบครัวหรือว่าทางน้องตองเนาะฝากขอบุญขอบคุณทางหน้าทั้งสองเพิ่นพี่น้องเนาะหรือว่าทางผู้ใหญ่ใจบุญอยู่ทางฝั่งไทยเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะ จังไดก็นี่แหละก่อนอื่นพี่น้องเอ้ย มาถามเบิ่งทางพี่น้องเพิ่นนำกันอีกจักเด็กจักน้อยเนาะก่อนจะเดินทาง เนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะ ขอสบายดีเด้อบ่ รอบหนึงเด้อเนาะ
รอบหนึงอะไร
เอาบ่เป็นหยังเนาะสพี่น้องเอ้ยถือว่า
ครั้งหนึ่งก็
ใกล้สิฮอดปีใหม่แล้วพี่น้องเนาะ ปีใหม่ใกล้สิเข้ามาฮอดแล้วกับธุรกิจการงานเด้อพี่น้องเนาะให้ร่ำให้ลื่นพี่น้องให้โชคให้มาเนาะให้ร่ำให้รวยพี่น้องเอ้ยเนาะ
แดดช่องอะไรบ่เชียง
ไปวันนี้เนาะ
ยามดอกเนาะ ตัว
โอ้ย ห่วยเพิ่นเมื่อได้ประธานนี่
ที่ไหนคือว่าปุ๊บไวแท้
ฮะ
อ๋อ
เมื่อแล้วบ่นะ ใช่นะบ่สิยืมเสียมขุดหาหอยอยู่กะ
เนี่ย อ้าวโต้บอกว่าสิซื้อซอยอยู่นะ
บ่ซื้อหรอก
โอ้หอยจูบหอย
บ่มาผิดประธานเบิ่งในเพิ่น ปานทางหนูเพิ่นเฮ็ดนี่ เป็นพอร์ตอยู่
โอ้หอยอันนี้บ่
ใช่บ่ฮะ
หอยกาบ
เอาบ่ได้แม่นหอยจูบบ่
เอ้าข่อยว่าหอยกับกี้เด้เอาบ่แม่นข่อยว่าหอยอันจูบ
เฮ้ย เฮ้ยพี่น้องมีบ่นี่กะเพิ่งเคยเจอ ว้าว
คักแท้นี่
ไม่ก้อนโอ้ยพี่น้องบ่อยู่
อ้าวพี่บอกเสียงมึงนี่พูดนี่นะ
อ่ะสบายดีเด้อเนาะทาง ทางสิว่าจังไรล่ะพี่น้องเอ้ย
เนาะ
เพิ่นหาอยู่หากินตอนค่ำตอนแลงอย่าได้เสียมใช้ข่อยได้
บ่
<laughs> ปุกก็ได้บ่แฮงได้นี่เนาะ
บ่ได้ลายนี่
โอ้ บ่เคยเห็นได้นี่
ข่อยก็นึกว่าเจ้าอันข่อยหอยจูบหอยคมมันได้บ่แม่นบ่
โน้ย มืดบ่ประธานต้องมาฝั่งนี้ได้
เออมืดอยู่นั่นแหละ
เจ้าต้องมามุมพี่
บ่ข่อยย้านเสียมยาวเราได้ล่ามเสียม
ใส่ตาเราบ่แฮงได้เนาะ
โอ้ยเรียบร้อยเลยข่อย
ต่ำมาปู๊คู่ยังไงเราได้นี่ ตายแท้นี่เนาะ
คักจะดี
หรืออันนี้
ได้ไปเฮ็ดหยังกินอันนี้
เพิ่นกลัวแบบนี้เนาะ อยู่
ไปพัดกินก็ได้
ผัด โอ
ไปพัดไปต้ม
ตำกับปุ้นก็ได้
เนาะ ผู้เพิ่นหาหอยก็ตั้งมกตั้งใจรอไหลพี่น้อยบ่ได้หันมาเบิ่งเอาเสียงจักดิ
ก้มหน้าก้มตาใส่กับหอย
ก้มหน้าก้มตาบ่มันค่ำมืดแล้วพี่น้องเข้าใจเพิ่นอยู่
เฝ้าคน
<laughs> เอา
เฝ้าเมื่อ
ก็หาได้กินค่ำหาได้อยู่ได้กินตอนแลง
ใช้เบิ่งอยากเห็นอันยามเพิ่นพ่อได้บ่เสียง
จับ
บอกหน่อยเด้อให้เบิ่งหน่อยเด้อ
มาเพิ่นก็ซับ
ฮะบ่นะอันเฮาอยากเห็นเวลาเจ้าขุดพ่อนะมันอยู่แบบใดน่ะ
เพิ่นก็ซับจังซี่แหละ ใช่
บ่เบิ่งดูฮะ
นี่บ่
บ่ฮอดจักเทื่อ
มันบ่พอเนี่ย
โอ้ ดึงไปใช้น่ะ
เอา
นี่
ใช้
เออ โอ้บ่เมื่อแหละประธานมื้อนี้หาหอยอยู่นี่แหละมื้อนี้
เบิ่งคักแล้วข่อยว่า
เบิ่งคักแล้ว หาหอยได้มื้อต้มมื้อนี้เฮาใช้
โดย
โอ้
ให้เพิ่นเบิ่งแม่
โอ้ย
เนาะ
เอาบัดนี้หลายๆบ่เนาะทางนั้น
เนาะ
พูดไปถ่ายพูดบ่ได้
น้อยหนึงเนาะ เอาบ่เป็นหยังหลายๆหน่อยก็บ่เป็นหยังพี่น้อยแวะเยี่ยมยามเพิ่น
โดยว่าประเทศ
อันนี้อยู่บ้านหยังเนาะนี่ บ้าน
พลาดกลางอยู่
บ้านพระลานกลาง
โอ้ขับรถจนลืมตาจนลอยลืม จนฮอดพลานเนี่ยพี่น้องเอ้ยเอาอีกหน่อยนึงเนาะสิฮอดบ้านน้องตองแล้วพี่น้องเอ้ย เนาะ ถือว่าหาอยู่หากินกับมานเนาะ เอาซาบัดนี้พี่น้องเอ้ย
เต็มภูแล้วปุ๊ นะ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ
หน่อยเนาะใช้อัน คันบ่แตกเหอะแบบซี่บ่ได้มีเขียดมีหยังบ่เอ้ย
บ่มี เขาพูดได้หลายผูกมาเต็มเลยถ่ายเอาเลย
บ่ ย่างไปบำๆไปแล้วบ่หันหลังเดียวแนมซ้ำบาดนี่
เห็นแต่สนบ่
เห็นแต่ชน
มิดซีดี เอ้าบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยป๊าดนี่แหละประธานเอ้ย เพิ่นก็หาง่ายแบบนี้อันนี้เนาะ
โดย
ใช้เฮาจะว่าไล่บ่จัก
ลองมึงเอา โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห เจ้าก็ได้ ตกใจได้ดิ
เอา
ดีอยู่ตามข้าง
ประมาณสัปนี้ก่อนพี่น้องแวะเยี่ยมยามเพิ่นเนาะเป็นพี่น้องอยู่ทางพระลานไซเฮา มันก็ค่ำมืดแล้วเพิ่นก็หาอยู่หากิน สิแหละบ้านนอกคอกนาเฮาพี่น้องเนาะ หัวลมก็เริ่มมาแล้วพี่น้องเริ่มหนาวเนาะซบก็เริ่มแตกเริ่มจิอยากเซ็นไว้ได้บาดนี่พี่น้องเอ้ย
นี่แหละมันก็สิคล้ายๆสิได้บ่เสียงไง
แบบนี้บ่
กินแต่เคิบจังซี่ได้นี่
ใช่บ่ฮะ
ต่อไปนี่ก็ได้
ฮึบ ใช่
ไว้แน่นอยู่เด้อ
เอ๊
ไว้ต่อ
ยังเขียดบ่
เดี๋ยวกินได้บัดนี้ โอ้เป็ดซี่สันน่ะสิมีเขียดเนาะเขียดนงเขียดน้อยไปจังซี่ได้
โอ้ย
หรือว่ามันบ่แม่นห้วย
เอาสับพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้เอาไปเอามามันกี่มืดก่อนได้นี่เนาะ
ไป
พาไปหาเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะไปเบิ่งน้ำกันห้องน้ำทางน้องตองเฮาพี่น้องเนาะสีงามสีเกี้ยงหรือว่าจะสวยขนาดไหนออกไปเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องเนาะพูดแหละ
เลย
อยู่บ้านเราดวง พี่น้องเนาะปะพูดแหละพบเจอกันอยู่บ้านน้องตอง โอ้ โธ่ โธ่ยังนี่ คักแน่โลนี่
เรียบร้อย
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยยินจ้อยๆถอดเสื้ออาบก่อนว่าเลยกัน ไหวนี่ฮ้อน2-3มื้อเลย
หนาวนี่บ่เสียงเลย
แต่ว่าลงมาพี่หนาวเนาะ
หนาว
เอาเนาะพี่น้องเอ้ยนี่แหละ เอาเอาไปพุ่นก่อนบาดนี้ เรียบร้อยเสร็จสมบูรณ์ ทั้งน้องตองและก็ทั้งลุง อ่ะมาพังนี่ก็ได้เนาะมันพังได้แจ้งในประธาน
ทางนี้ทางนี้แล้ว
พี่แหล้วพี่
ฟังนี่บ่
แม่
เห็นห้องน้ำมีเนาะ
เห็นลงน้ำน้ำไง
โดย
เนาะ ทางลงต้องนั่งนี่ตัวก็ได้
โดยเอานั่งลงก่อนซะ เอาสบายดีพี่น้องเด้อทั้งน้องตองนี่ล่ะ
สบายดี พี่น้องถือคนของ FC เพิ่นเนาะ
โดยเบิ่งมาเชียงติดไม้ก่อนเนาะ
นี่
เอาเรียบร้อยบัดนี้เนาะใช้งาน
ใช้งานเรียบร้อยแล้วห้องน้ำ
เรียบร้อยเนาะสะดวกสบายบัดนี้
สะดวกสบายแล้วบัดนี้บ่ได้ไปป่าคือเก่าแล้วแหละ
โอ้คักแล้วเนาะ
สบายอาบน้ำก็สบายบ่ย่านหนาวบัดนี้ บางหันลมเป่าฮึดๆอาบน้ำก็ยาก
แต่ก่อนนี่เฮาคันเฮาเว้าเรื่องอยู่บ้านนอกเฮานี่อาบน้ำนี่บ่ต้องห่วงเด้ถ้าบ่มีห้องน้ำนี่เนาะ หนาวยังบ่พอเด้ เล่นเข้าป่าเข้าดงอีก
ลำบากหลายอย่างเดี๋ยวนี้
ลำบากหลายอย่าง หลักเลยนี่ก็จะหม้องอาบน้ำหั่นแหละเนาะ
เนี่ยโดย
ที่ผ่านมาบัดนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วอัน
เรียบร้อยแล้ว
อุปกรณ์นี่ก็ครบเบิดยัง
ครบแล้ว
อันเนาะลุงเนาะ
ครบแล้ว
อันกระเบื้องนี่ก็มัน
มันเหลือออกมันเหลือออกมานี่เด้มันเหลือที่มันเหลือ
เหลือส่ำนี้บ่
บัดเฮามีแตนะจะใส่อีกมาพี่นะ
โดย
ได้ซั่นโอ้ก็ดีใจหลายแล้วซั่นก็ได้
โดยคักแล้วบัดนี้เนาะ
หายากแล้ว
เป็นหม่องขอบหม่องหยังก็เรียบร้อยเบิดเนาะลุงเนาะ
เพิ่นซอยซั่นนี่ เรียบร้อยหมดแล้ว
อันดินนี่ยังอยู่บ่พอได้ถมหม่องเนินนี่
บัดเขาเอาดินมาเฮาจังเอามาถมมันนะบัดรถเข้ามานะ
แต่ว่าตอนนี้นี่บ่มีเนาะ
ให้มันหมดพอดีเลยทั้งหลังก็หมดดินใต้หินแห่เฮาพอดีเป๊ะเลยบ่เหลือ
โอ้ ถือว่าอุปกรณ์นี่ครบเบิดพอดีเนาะ
ครบ
คันสิเหลือก็เหลือแต่ดินบล็อกบ่
ดินบล็อกเรือ34 บ่ปูนเรือสอบหนึ่ง <laughs>
เหลือสาม โดยโอ้ยังเหลืออยู่สอบหนึ่งเนาะ เอาเนาะบัดนี้โอเคพี่น้องมาถามทางเจ้าของเพิ่นก่อน
นี่เจ้าของอยู่
<laughs> เป็นนี่ได้ล่ะ
ดีใจ บ่คิดเลยว่าสิได้ฮะ
แต่ก่อนนี่เจ้าอันเว้าให้พี่ให้น้องฟังแหน่ แต่ก่อนนี่แต่บ่มีห้องน้ำนี่เป็นจั่งใด
กะ แบบ เวลายามหนาวนี่ก็อาบน้ำก็หนาว <laughs> แล้วก็
หนาว
แบบกะลำบากแน่แบบยามฝนกะมันแบบว่ามันเปื้อนฮะ
เปื้อนเนาะคันสิเว้าก็ หลักๆเลยนี่เอ้าหม้อง ไปเข้าป่าเนาะคันสิเว้าก็พี่น้องเอาแบบนี้เดี๋ยวเนาะคันเว้าตรงลายก็สิบ่งามอีก
<laughs> ปวดหนักข้างนอกลำบากอีกแล้ว
ปวดหนักปวดเบาหม้องท้ายเบาหั้นแหละเนาะ ถือว่าลำบากแรงตอนนั้นก็ แป๊บเดียวเนาะใช้เวลานี่2อาทิตย์ปลายเนาะลุงเนาะ
แม่นแล้ว
เฮ็ดคนเดียว กับ
คอยเฮ็ดไปผู้เดียว
ทางน้องตองเนาะเฮ็ดครอบครัวเราหั่นแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
ซอยๆกัน
ซอยๆกันคือบ่เชียงแจ้งพี่แจ้งน้องไปแหละก่อนหน้าก็ ทางผู้ใหญ่เพิ่นมาเบิ่งด้วยตัวเองแล้วก็ไปสร้างเครื่องสร้างของด้วยตัวเองเนาะ
โดย
จัดแจงคือว่าครบเบิดนั่นแหละ วันนี้ก็ทางลุงน้องตองก็ได้ดำเนินการ เฮ็ดเองพี่น้องเพราะว่าเราเป็นช่าง อันนี้ก็ดีตรงนึงที่ว่าเรา
บริจาคเนาะ
บ่ได้จ้าง ถ้าจ้างไปนี่เพิ่มอีกได้พี่น้องเอ้ยหนักไปอีกเนาะ
เพิ่มนี่แหละ
เพิ่นทางผู้ใหญ่เพิ่นก็ได้มองเห็นนี่แหละก็ได้ง่ายแน่บัดนี้ ก็ถือว่า คักแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
สะดวกสบายแล้วบัดนี้
บ่เกินบ่ใหญ่สะดวกสบาย ความกว้างความยาวก็ยาวเมตรห้ากว้างเมตร50ยาว2เมตร
พอดีงามนะเอาเจาะเลยพอดีครับ
พี่น้องเอ้ย พอดีงามเนาะครอบครัวเพิ่นก็ อยู่นำกันจักคนนะเบิดนี่ลุง
5-6 คนนี่แหละเด็กหน่อย
5-6 คนเนาะ
5 คน
เฮ้ยห้าคน
5 คน
หกทั้งเอื้อยเพิ่นไปไทยเลย เฮาก็อีก3 มื้อ 4มื้อนี่ก็ไปเลย
เสียมือบ่สิไปนำเขานี่ก็ได้
เอาสิลงไปอีกเลย
แม่น
ไล่ห้องน้ำอยู่ก็ยังลงไปอยู่นี่เนาะ
แม่กะ เพิ่นโทรมาแต่ไทยเพิ่นบอกว่าบ่อยากให้ไปแล้วเพิ่นว่าเพิ่นสิมาวันที่28นี่เฮาก็บ่ยอมอยู่
แม่สิกลับมาวันที่ 28 เดือนนี้บ่ล่ะ
28
แม่น
กลับเรื่อยเพิ่นกลับจักเทื่อก็ได้
บอกว่าสิกลับมากลับมาก็บ่กลับจักเทื่อ ก็เลยตัดสินใจว่าโอ๊ยจั่งใดก็ไปแล้วว่ะ
ไปเฮ็ดบักพริกนำเขานะใกล้ๆนี่
โดย เอาเดี๋ยวหลักๆเลยซะ มื้อใดนะล่ะไป
วันประมาณ ที่18 19แหละ
มื้อนี้วันที่16หวยออกพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
บ่เชียงก็มาแต่เหนือมื้อนี้ เนาะอันน่ะอีกวันที่18 19แม่นบ่ล่ะ
ประมาณนี้แหละครับว่า
ไปนำกันจักคน
เก้าคน
9คน
แม่น
ไปเฮ็ดหม้องเดียวนี่บ่
หมู่เดียวนำกัน
อ๋อโธ่รุ่นเดียวกันอีกบ่
ผู้ใหญ่ก็มี
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ผู้น้อยเนาะ
ผู้รุ่นเดียวก็สองคนสามคนบ่หลาย เขาแบบให้ซับใหญ่ซับน้อยไปหั้นนะ
อันนี้ไปเฮ็ดอยู่ไสนะล่ะ
อยู่แถว มุกนี่ ไปเฮ็ดแบบอยู่เรือนเอื้อย เอื้อยลูกลุง ลูกลุงทางแม่ เพิ่นไปปีกายแล้วเพิ่นเอาผัวอยู่ไทย
อ๋อ โดย คือหม้องสิไปอยู่นี่คืออยู่นำป้าเนาะ
น้ำเอื้อย
นำเอื้อยบ่
อยู่นำเอื้อย
นำเอื้อยเอื้อยนี่เพิ่นเอาผัวคนไทย
แม่น
เอาคนมุกดาหาร เนาะ เอาง่ายซะเพิ่นมีครอบมีครัวอยู่พุ่นเนาะ บัดนี้ก็เลย
แม่น
ทางเอื้อยน่ะเพิ่นเฮ็ดเกี่ยวกับเกษตรพี่น้องเอ้ยเกี่ยวกับอันน่ะปลูกหมากพริก ปลูกหมากพริกขายแม่นบ่ล่ะ โอ้น่าสิใหญ่อยู่เด้อเพิ่นรับคนงานหลายแบบซี้เนาะ สิเฮ็ดไร่อยู่บ่ล่ะไปปิดหมากพริก
พูดแล้ว <laughs> ลองไปเบิ่ง
<laughs> บ่ ลองเบิ่งเนาะลองบ่ฮู้
บ่เคยไปจักเทื่อ
เออ เอาถือว่าเป็นอีกประสบการณ์หาประสบการณ์ให้ตัวเอง ลองพบลองเจอไปเนาะ ใครหรอกไปนำป้านำลุงแล้วเฮาทางนี้ก็บ่เป็นห่วงเป็นใยปานใดดอกเนาะ
บ่ปานใดดอก แม่น
ถ้าเฮาไปแบบคือ หมุนไปเลยหรือว่าคนที่เฮานำพาไปนี่เฮาบ่ฮู้เพิ่นเต็มร้อยปานใดมันก็เฮาก็ยังคิดอยู่เด้เนาะลุงเนาะ
บ่ให้ไปแล้วคันแบบบ่ปล่อยแล้ว
ยังยากอยู่เด้
ยังน้อย
ทางน้องตองนี่อายุ
14 ปีนึง13 14
3 14 ปี
สี่เขามาให้แล้ว
14 ปีฮอด ปีนี้ฮอดเดือน11ก็เต็ม14
โอ้ เอาถือว่าย่างเข้า14ซะเนาะ
นั่นแหละ
แม่น
ย่างเข้า14เนาะเอาอีกมื้อสองมื้อก็สิบ่ได้เห็นน้องเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ยจังว่ากันบาดนี้ มื้อนี้ก็บ่เชียงมาก็ แน่นอนเนาะได้ยินว่าห้องน้ำแล้วแล้วก็ จะมีแต่ว่าให้ทาง
เถียงเล็กน้อยนั่น
โดย ให้ทางลุงเนาะหรือว่าทางน้องตองนี่แหละพี่น้องเอ้ยทางป้าบ่อยู่เนาะ ป้าเพิ่นไป ซะละ
นำงัวเพิ่น
ไปนำงัวว่าซั่นเนาะอากาศหนาวได้
หางัว
หลายมื้อบ่เห็นล่ะ
งัวอยาก บ่อยากเข้าคอกเลยพี่น้องเอ้ยช่วงนี้เนาะหมุนหัวหมุนฮอนไปแล้ว <laughs> เพิ่นสิเว้าก็
เห็นก็บ่ให้ไล่มาแบบมามันกินสูงเสือ
มันอากาศมันหนาวหางัวแต่เว้นเนาะ
เออ
จะมีแต่ว่าก็อยากให้ทาง ลุงแล้วก็หลักๆแล้วก็สิเป็นทางน้องตองนี่แหละพี่น้องเอ้ย เนาะอยากให้ทางอัน ขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่เนาะทางหน้าทางมาทั้งสองมื้อนั้นเด้อ
โดย
คลิปนี้บ่เชียงสิเฮ็ดเป็นคลิปมอบ ห้องน้ำเนาะให้ทางครอบครัวซุมเจ้า
โดย โดย
คันสิเว้าก็แบบต่างคนต่าง ซอยกันหั้นแหละเนาะเพราะว่าเฮาอยากใช้เด้พี่น้องคล้ายๆว่าจับมือกันหั้นแหละจับมือซอยกันทางผู้ใหญ่เพิ่นก็
<laughs> ช่วยกันแม่นละ โดย
ซอยเรื่องอุปกรณ์เฮ็ดห้องน้ำ หลายพี่น้องเอ้ย ตามมาก็แน่นอนต้องมีสร้าง เนาะสร้าง ก็บ่ได้เฮ็ดหยังสร้างเพิ่นเองพี่น้องบ่ได้เสียค่าใช้จ่ายตามมาก็บ่เสี่ยงเนาะในนามเป็นสะพานบุญพี่น้องขาดเหลือหยังก็เพิ่มเติม ยับย่อยซอยยัดเข้าไปพี่น้องตัวใดขาดก็เนาะ
โดย
ถือว่าประสานงานก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ยินดีกับทาง ลุงกับป้าน้องตองแล้วก็ทางน้องตองนำเนาะ เรื่องไป เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ทางมุกดาหารก็จังว่ากันบัดนี้เนาะเพราะว่าก็ ทางหน้าเพิ่นก็ถามบ่เสียงอยู่เดะ ถ้าอีหล่าลงไปพุ่นก็เพิ่นอาจจะ
มาเล่นน้ำเพิ่นว่า
ไปเล่นน้ำเลยก็ได้เนาะ
อันเพิ่นว่าอยู่ตอนนั้นเพิ่นว่า
แม่นเอาเพราะว่าบ่ได้ไกลเด้พี่น้องเอ้ยเจ้า
เพิ่นมีพี่น้องเพิ่นว่าอยู่มุก
แม่นมีทางญาติพี่น้องอยู่มุกดาหาร
เดี๋ยวจะมาเล่นน้ำเพิ่นว่า
แต่เพิ่นแบบนั่นน่ะน้องตองเข้าไปพุ่นอาจจะได้พบเจอกันก็ได้เนาะ ทั้งสองเพิ่นมามื้อนั้นแหละพี่น้องป้าโธ่ค่ำมืดตื่นตาแท้เนาะได้ยังอยู่กินค่ำตอนแลง
<laughs> โอ้ยออมกระดูกบ่กระดูกงัวก็เอาให้
โดยเอาซะเนาะมีแต่ว่าเด้อให้ทาง น้องตองแล้วก็ทางลุงหั้นแหละเนาะคือเฮาบอกหั้นแหละ
โดยโดยโดย
ฝากผ่านช่องเฮาเนาะ ขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่เนาะ
เด้อขอบคุณเด้อผู้ใหญ่แม่ใหญ่ใจดีใจบุญอันทั้งสองขอให้เพิ่นนี่แหละห้องน้ำก็แล้วสำเร็จเสร็จสิ้นแล้ว
โดย
ด้วยบุญด้วยคุณของผู้ใหญ่แม่ใหญ่ทั้งสองนี่ขอให้เพิ่นจงมีอายุมั่นขวัญยืนได้ ปราศจากโรคภัยทั้งปวงคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองแล้วขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนตลอดไปสิ้นกาลเถิดสาธุ
โดยอีหล่าเนาะ
สาธุขอให้พ่อใหญ่เพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีขอให้เพิ่นถูกรางวัลที่หนึ่งปีใหม่นี้เด้อสาธุ
โอ้อันนี้แล้วคักเนาะ
ให้ถึงปีใหม่
เอาทั้งเทื่อถึกวันที่1โดเลยซะเนาะ โอ้
<laughs>
โดยเอาเนาะถือว่าดีใจบัดนี้เนาะ
เดี๋ยวดีใจแล้ว
เบิ่งแยงบรวัตรักษาเอาบัดนี้เนาะ
รักษาเอาแล้วสมบัติของเพิ่นเพิ่นเอาให้เนี่ย
โดยถือว่าเป็นสมบัติที่ทางผู้ใหญ่เพิ่นมอบให้พี่น้องหาใช้บ่ได้อีกแล้วเนาะ
เพิ่น ดีใจหลายอย่างว่าล่ะ
ถือว่าเป็นบุญคุณที่ โดพี่น้องใหญ่หลวงก็ว่าได้เด้เนาะ
เติบหนึ่งแล้วก็เฮ็ดเองบ่ได้แล้ว
บ่ได้มีไผเด้
บ่มีเงิน
บ่ได้มีไผได้สิมาช่วยเราแบบง่ายๆเนาะให้เราคิดแบบสั้นซะพี่น้องเพราะว่า
<laughs> บ่มีโอ้ยยาก บ่มี ญาติพี่น้องก็ยังบ่ซอยเจ้าปานนี้แล้ว
ขนาด คนที่ใกล้เรือนเคียง เปิดประตูหน้าต่างเบิ่งแต่ละมื้อนี่เพิ่นก็ยังบ่ได้ยื่นข้าวแนวกินให้ได้คือเรารู้กันเนาะ
<laughs> แม่นแล้ว
อันนี้จักเพิ่นอยู่ไสอยู่ยาพี่น้อง เนาะเพิ่นก็ตั้งมุกตั้งใจเพิ่นช่วย ด้วย 100% และความบริสุทธิ์พี่น้องเพิ่นบ่ได้ต้องการหยังเนาะขอให้แต่มีความสุข
อืม อืม ความสุขอืม
ความสุขเดี๋ยวเพิ่นมอบให้แค่นั้นก็พอพี่น้องเพิ่นบ่ได้ต้องการหยังเนาะทางผู้ใหญ่ก็
อืม
โดยเอาเนาะบ่เชียงก็มีของฝากของต้อนอยู่
อืม
เนาะของฝากของต้อนก็สิเป็นเกี่ยวกับ
อืม
แต่ว่าคันสิเว้ากระแสก็มันก็ รับไปแล้วเนาะรับไปพักหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
เป็นเกี่ยว
ยาซะ
ยาซะเนาะ
โดย
ไปรุ่นไปชมน้ำกัน ผู้ละอยู่รถผู้เนาะมีแต่ให้ทางอีหลานน้องตองขึ้นไปน้ำบ่เสียงเด้อ
อืมไป อืมไปเลย ไปนำเพิ่น
เนาะพี่น้องเอ้ยเอามีแต่ลุงสบายดีเด้อลุงเด้อมีโอกาสเฮาจะขึ้นมาเยี่ยมมายามใหม่เนาะลุงเนาะ
โดยๆๆ โดยๆสบายดีสบายดีสวัสดีเด้
เด้อสบายดีเด้อเนาะ
ออยู่ดีมีแรง
เดี๋ยวน้องตองขึ้นไปพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย
อืม
เนาะ เดี๋ยวบ่เสียงจับกล้องเองบัดนี้
อืม
พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันข้างในอีกก่อนเนาะจะได้จักหน่อย อันนี้ก็เนาะพี่น้องเอ้ย150 ลิตรกระถัง โอ้โธ่พี่น้องเอ้ย โอ้มีกระจก โธ่บ่อยากออกพุ่นแล้วอาบน้ำนี่ อุ่นแท้นี่เนาะ ก๊อกน้ำเพิ่นก็โตออกมานี่เลยพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ตะกร้าใส่สบู่เนาะ แต่ว่าตะกร้านี่ก็บ่คักเพิ่นไรพี่น้องเอ้ยต้องอยู่ข้างหลังพุ่นเนาะมันอยู่ข้างหน้า เดี๋ยวจังว่ากันพี่น้องเอ้ยเรียบร้อยบัดนี้ ข้างๆนี่กันนี่แหละเนาะ เรียบร้อย ปลูกหมักพริกหมักพายมะเขือใส่หิมนี่ งามบัดนี้ เอาโอเคบัดนี้พี่น้องเนาะไปน้องละ ขึ้นไปรถบ่เสียงพุ่นละบัดนี้ โอ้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  <laughs> บาดนี้ ค่ำมืดแน่เด้อพี่น้องเนาะ ช่วงละอากาศหนาวนี่อยาก ตะเวนตกหน่อยนึงนี่มันค่ำแล้วได้พี่น้องเอ้ย โอ้รถใหญ่แท้นี่เนาะ โอ้แท้นี่เนาะไปน้องละ เพราะว่ารถลงไปบ่ได้พี่น้องมันขึ้นมายากเนาะ เอาวันนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ยประธาน รบกวนอีกแน่ อีกบาทหนึง เอาอีกบาทหนึงเนาะ
มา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 
สบายดีเด้อทางประธานนำเด้
โดยสบายดีพี่น้องเอ้ย
อเนาะ เดินทางมานำกัน นะเดี๋ยวบ่เสียง เอานี่ทางน้องเพิ่นก่อน ป้าหมังหุงอันทางน้องพาเพิ่นมันพุ่งไปเบิดแล้วจักอันนี้บ่เพิ่นเอาของฝากนี่เนาะ
โดยเบิ่งรถเด้อล่ะเด้อ
ใช้บาทนี่คือบ่มีหยัง เอาหยังล่ะให้น้องเพิ่นบาทนี่ เอาอันนี้นมมาทางน้องน้อยเพิ่น โอ้
เปียกบอด
โอ้โอ้ โคตรแท้นี่ คอยนึกว่าหัวหน้าเอ้ย
ยังหนาวอยู่สิ
<laughs> ยังหนาวอยู่นี่ โคตรแท้นี่ เนาะ อันนี้มีเอาไว้ต้มเนาะ อ้ายสิเอาของนักได้ให้เจ้า เบรกได้อยู่เนาะ เอาไว้ให้ทั้งน้องๆเอาไปแคนไว้ให้อันขีตะไคร้เจ้าเด้อ หมูให้อยู่ให้กิน หมูให้อยู่ให้กินพี่น้อง ใช้ระบาดนี่
เอาละพอดีกับน้อง
เอาอันนี้พอมันเครือมันนั่นเด้
จึงเนี่ยเนาะ
ฮะมาม่านี่ก็มีแต่กล้องเอาใส่ถุงนี่ดีกว่านี่เนาะ เอาละถืออยู่ โอ้ยสิไปไทยละบาดนี่เนาะ สิอยู่ได้อีบ่ละบาดนี่ฮะ ไปเล่นไปเฮ็ดเวียกเก็บหมักพริกว่าซั่นพี่น้อง เนาะ อ่ะอันนี้ส้มปลาเด้อ เนาะเอาเมื่ออะไรกันกินแล้วบ่ต้องเอาไว้เด้อเดี๋ยวมันสิส้มมันสิอันนี้ อ่ะ อันนี้กองเปล่าบ่เสียงฝากทิ่มน้ำแน่ แล้วก็กล้วยน้ำเอาไปห้อยเด้อ โอ้เนาะพี่น้องเอ้ยเบิ่งก่อนบ่ได้ซื้ออันนั้นมาให้น้องเพิ่น อ่ะบ่เสียงอัน เอาเงินไว้ให้ซื้อ วันที่19สมบ่เดินทาง
ยังบ่ฮู้เอื้อยแชทมาบอกว่า บางเทื่อก็บ่ฮอดวันที่20ลาวบอกอะ
อ๋อ
แต่บ่ฮอดวันที่20ก็ประมาณวันที่17 18 19นี่แหละ
17 18 19เนาะเอาอีก 2-3 มื้อเองสาวพี่น้องเนาะ เอาล่ะ อันนี้บ่เสียงให้เจ้าเด้อ เอาไว้ซื้ออยู่ซื้อกิน เนาะ มีแต่ว่าขาลงไปพุ่นเดี๋ยวบ่เสียงสิบ่โทรบอกหน้าเพิ่นคันว่าเพิ่นมีโอกาสเดี๋ยวสิไปเยี่ยมไปยามเจ้าเด้อ เอาล่ะ
ขอบใจ
โอเคน้องล่ะ เอาได้บาทนี้เนาะ เอาอันนี้นักไล่อยู่ดอกเนาะล่ะเนาะเอาไว้ให้ทางลูกหลานหรือว่าทางน้องเจ้าหั่นแหละ เอาไว้นี่ โดยอ่ะโอเคเนาะล่ะ ไปอยู่ดีมีแฮง มีใจน้ำ <laughs> ผู้เสียงกลับก่อนมานี่เด้ออาลาพี่และน้องก่อนละสบายดีพี่น้องก่อน เอาสบายดีเด้อเนาะไปน้องละบาดนี่ผู้เสียงกลับก่อนมานี่ ไปเบิ่งรถเบิ่งล่างเด้อ นะเนาะ เอาโอเคพี่น้องเนาะมีแต่ว่ากะโอ้พอไปว่ามาจนมืดเนาะประธาน โอ้เนาะ โอ้ยมีแต่ว่าโอ้โออันนี้บ่เชื่อกัน <laughs> เมื่อยเด้พี่น้องเอ้ย จะคิดว่าเป็นหยังล่ะกันเนาะ อ่ะเรียบร้อย ในการของน้ำของทางน้องตองพี่น้องเอ้ย ถือว่าเสร็จสิ้นพร้อมไปด้วยเดียวพร้อมใช้งานเนาะ แต่ว่าทางน้องตองนี่สิเดินทางไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน อยู่เขตมุกดาหารที่ทางเพิ่นแจ้งไปนั่นแหละพี่น้องไปอยู่น้ำป้า ป้าก็เอาพวกคนไทยว่าซั่นเนาะก็ดีอย่างหนึงถือว่าไปก็หายห่วงอยู่พี่น้องเอ้ย ติดตามเบิ่งนํกันเนาะว่าทางน้องตองเพิ่นสิเป็นจังใดพี่น้องเอ้ยเนาะ มีแต่ว่าก็สำหรับคลิปนี้พี่น้องเนาะ ตั้งแต่ต้นจนจบพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยสำหรับทางดำเนินการของน้ำเนาะบ่เสียงในนามสะพานบุญเด้อพี่น้องเนาะ ก็ต้องขอบบุญขอบคุณทางหน้าทั้งสองพี่น้องเอ้ยที่ได้ ชดช่วยทางน้องตองเนาะทางครอบครัวของป้าเพิ่นพี่น้องเอ้ยแล้วก็ที่ได้ วางใจเนาะ ทางให้ทางบ่เสียงนี่เป็นสะพานบุญให้เด้อเนาะ สำหรับทางบ่เสียงนี่บ่มีหยังที่จะตอบแทนเนาะ มีแต่คำเว้าคำจาคำอวยพรอวยไสนี่แหละเนาะให้ทางผู้ใหญ่ และก็ทาง FC พ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะเข้ามารับมาชมเป็นกำลังใจให้พี่น้องเนาะ จังใดก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงสู้กายสบายใจเด้อเนาะ บ่ว่าสิเฮ็ดธุรกิจการงาน ในตอนนี้เนาะหยังก็แล้วแต่พี่น้องเอ้ยก็ขอให้ราบให้รื่นเด้อจับหยังก็ขอให้เป็นเงินเป็นคำตลอดปีและตลอดไปเนาะปีใหม่ใกล้สิเข้ามาฮอดมาถึงแล้วก็ให้มีแต่แนวพบสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเด้อเนาะแต่ละครอบครัวหรือว่าทางพ่อแม่พี่น้อง FC ผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านพี่น้องเนาะ เอาไปก่อนพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแฮงสุขกายสบายใจกัน สบายดีเด้อพี่น้องเนาะ